นี่คือบรรยากาศการเดินทาง จากสี่แยกไอเต็กหาบ้านโชคประหลวง
เบิ่งบรรยากาศของตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะเพียเนาะในยามแลง ทักทายสบายดียามแลงเด้อทุกผู้ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ แถวอันนี้พี่น้องตลาดหลักทรัพย์ลาวเนาะพี่น้อง ตลาดหลักทรัพย์ลาว ฝั่งตรงนี้ เป็นกลุ่มบริษัท การลงทุนคิดพลังงานเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ เออ แถวแถวไอเต็กเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะไปพูดพี่น้อง อันน่ะ เขต บ้านโชคประหลวงเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศ ตามถนนหนทางในช่วงแรกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนาะพี่น้องเนาะ บิ๊กซี สาขาใหญ่ของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศของตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะพี่น้องในยามแลง ตัวนี้เป็นถนนกำแพงเมืองเนาะพี่น้อง ตอนนี้เวลาห้าโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง ในช่วงแรก ไปข้างหน้าเนี่ยก็สิไปบู๊ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อถนนเส้นนี้ก็สิออกไปถนนท่าเรือ เนี่ยมื้อนี้เฮาสิเลี้ยวขวาไปเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวขวามาเบื้องนี้ สิออกไปพู้นแหละ อ่าเส้นนี้ ไปได้หลายทางเนาะพี่น้องเนาะ สิขึ้นไปน่ะบ้านโพธิ์ทันหมดแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศตัวเมืองเวียงจันทน์ในยามแลงเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนแปดสองพันยี่สิบห้าเนาะพี่น้อง เออวันนี้ก็สิไปโพนปะเป้าพี่น้อง เออคันมาเส้นนี้ก็ พี่น้องสิแนมเห็นทางน้ำประปาขนาดใหญ่เด้พี่น้องทางหน้า บ้านโพนทัน ตัวนี้เป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์เนาะบ้านโพนทันพี่น้อง ตะเวนใกล้ที่ตกดินแล้วพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้เป็นเขตบ้านโพนทันเนาะพี่น้องเนาะ เขตบ้านโพนทัน วงเวียนตัวนี้สิมีตลาดน้อยๆเลยพี่น้อง แต่ว่าลูกค้ามาหลายนะแต่ เอ่อขวามือเบิ่ง เอ่อมาเสียวขวามาเบิ่งนี่ เดี๋ยววันนี้ก็สิไปอ่ะนะ โอ้นน่ะ มาเส้นนี้ออกถนนท่าเดือก็ได้พี่น้องสาวกว่ากิโลเนาะไปหาถนนเอ่อเขตท่าเดือ ทางหน้าก็ สิมุ่งหน้าสู่โอ้นน่ะ อันน่ะบ้านโชคประหลวงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ้านสะพานทองเหนือฝั่งเบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฝั่งเบื้องนี้นี่แม่นอันน่ะเขตบ้านอันนั้น บ่ทันได้พี่น้อง โอ้แถวนี้มีธนาคารได้ ตัวนี้เป็นเขตตลาดได้พี่น้อง อันนี้วิทยาคารการแพทย์กองทัพ เออผู้หมอเล่าเหยียดแต่อยู่นี่ผู้หมอน้อย ตัวนี้เป็นตลาดนะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องที่ว่า มาเบิ่งคนเจ็บคนหยังก็ออกมาซื้อของกินอยู่ตลาดน้อยนี่ แม่ค้าเพิ่นมาขายหมากไม้ ขายไข่ โอ้มีเดินบัตรเตะให้พี่น้องเข้าไปใน โอ้ หมากไม้เด้พี่น้องเนาะ ทุเรียนก็มีเด้พี่น้องเอ้ยโอ้ ทุเรียนหมอนทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มาจากฝั่งไทยเลยพี่น้อง เออเดี๋ยวตอนนี้สิไปบ้านพลปะเป้าเด้พี่น้องเอ้ยเออออกถนนกำแพงเมืองไปพุ่นละ อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยเด้พี่น้องเทคนิคสภาวิชาเนาะพี่น้องเนาะ เออตัวนี้อยู่ในเขตบ้านโศกหลวงนะพี่น้อง เออทางขวามือนี่เนาะ เขตบ้านโศกหลวงนะ เอ๊ ถ้าว่ามาเส้นนี้นี่มันอ่า บ้านโศกหลวงเนี่ยมีไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะไฟฟ้าสาขาโศกหลวง อาคารขนาดใหญ่เลยพี่น้องข้างหน้านี่ นี่แหละตึกไฟฟ้าล่าง อยู่บ้านโศกหลวง อากาศกำลังสิตกดินเนาะพี่น้องเนาะ เออเลี้ยวขวาก็สิไปอันน่ะถนนคูเวียงพี่น้อง เลี้ยวซ้ายก็สิไปถนนท่าเดือ พู้นแหละท่าเดือแล้วก็สิออกไปขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ แห่งที่หนึ่ง เอาสิเลี้ยวอันน่ะซ้ายนี้ไป วงเวียนเด้ ตอนนี้ไฟฟ้าลาวพี่น้องสาขา บ้านโชคประหลวง นี่มันอยู่ในเขตบ้านโชคประหลวงนะพี่น้องเนาะ เออฝั่งขวามือตรงนี้ เออฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะ ตอนนี้ไฟฟ้าลาว ตึกไฟฟ้าลาวสาขาบ้านโชคประหลวง มาข้างหน้าในซีเมนต์บ้านทบกลางพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม กับบรรยากาศตามถนนหนทางในยามแลง จาก ศูนย์การค้าลาวไฮเทค หาบ้านโชคประหลวง ขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมพบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะ